นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆของงานที่เป็นจุดเล็กๆนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมากเลยนะคะ วันนี้ก็หาอุปกรณ์ต่างๆมาเปลี่ยนให้กับช่างนะคะ ท่านจะเห็นว่าเราได้มาปูตัวหนอนที่หน้าบริเวณ ลานธรรมวัดวังหินนะคะ ก็ อิฐสองหมื่นก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งเราตอกหกครั้งนะคะ ก็ สองหมื่นก้อนก็แสนสองหมื่นครั้งนะคะ ในการตอก เพราะฉะนั้นคนตอกอยู่สามคนเนี่ย <laughs> ก็จะ คนละคนละประมาณสี่หมื่นครั้งต่อคน ก็คือจะต้องใช้พลังนะคะ พลังแขน พลังข้อ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ในการตอกเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์การตอกอิฐหรือว่าตัวหนอนเนี่ยมีหลายอย่างนะคะ ก็อย่างที่แม่น้องน้อยเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยถ้าใช้ค้อนธรรมดาไม่ได้เลย เพราะว่า ผิวหน้าอิฐเขาจะเป็นรอยนะคะ เป็นรอยด่างเห็นชัด ก็เลยต้องมาใช้ค้อนยาง นะคะ ค้อนยางแล้วก็จะเป็นค้อนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น ค้อนยางชนิดหนานะคะ ทั้งสองด้านเลย ถ้าค้อนยางธรรมดานะคะ สีดำๆเขาจะเด้ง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 แบบจนปวดแขนเลยนะคะ เหมือนเราตอกไปหนึ่งครั้งแต่เขาเด้งสามครั้ง ก็เหมือนว่าเราต้องใช้การตอกย้ำถึงหลายแสนครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปซื้อค้อนนะคะ รุ่นดีชนิดพิเศษสำหรับเคาะกระเบื้องเวลาปูกระเบื้องพื้นนะคะ ก็เลยใช้ค้อนรุ่นใหม่นี้มาให้ได้ใช้ ซึ่งปกติเราใช้อยู่แล้วในการปูกระเบื้องนะคะ ค้อนที่สวยงามที่สีเหลืองๆด้ามเหลืองเนี่ยนะคะ แต่ว่าค้อนยางเนี่ยเขาก็จะไว้สำหรับใช้ในกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้หลายอย่างนะคะ ช่างได้นำมาใช้นะคะ มันมีการเด้งเด้งเด้งข้อมือเราซึ่งทำให้ปวดได้นะคะ ก็เลย เอาช้อนเอาค้อนที่สำหรับตอกเคาะปูกระเบื้องนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็นรุ่นพิเศษรุ่นอย่างดีเวลาปูกระเบื้องเนี่ยจะใช้รุ่นนี้ดีมากเลย แล้วก็ เขาถนัดมือนะคะ แล้วก็ด้ามเขาก็จะน้ำหนักนะคะ พอดีกับข้อมือเรา แล้วก็รุ่นนี้สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรนะคะ อะไรที่เราเคาะ เคาะซ้ายเคาะขวานะคะ สามารถที่จะ ถอดเปลี่ยนนะคะ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนได้นะคะ ซึ่งจะพิเศษกว่าทุกรุ่นนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่เป็นอันตรายต่อข้อมือข้อแขนของเรา ถ้าเป็นค้อนยางนั้นนะคะ ก็สำหรับ เคาะอีกแบบหนึ่งนะคะ จะดีกว่าแนะนำ อันนี้ทำให้ข้อมือข้อแขนเราไม่ปวด อันนี้สำคัญมากๆเลย เราต้องถนอมร่างกายเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ไปตรวจงานนะคะ ที่ ห้องสมุดนะคะ เป็นห้องสมุดของวัดวังหินที่เราได้ถ่ายให้ดูนะคะ ที่ มีคณะทีมงานของเราได้ไปทำฝ้าหลุมนะคะ ฝ้าแขวนฝ้าหลุมให้เป็นวงกลมนะคะ ซึ่งเราจะทำ สถานที่นะคะ ประดิษฐานนะคะ รูปเหมือนของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ได้เคยถ่ายทำและเล่าให้ฟังนะคะ ขณะนี้งานก็ดำเนินไปได้มากพอสมควรแล้วนะคะ ได้ทำการแขวนซีลายแขวนลวด ยึดน็อตยึดเหล็กนะคะ เป็น เป็นที่เรียบร้อยด้านบนก็เริ่มประกอบฝ้านะคะ ในการที่ประกอบฝ้านะคะ แม่นกน้อยก็เคยเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนนี้ว่าการใช้ฉนวนกันความร้อนนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาจะใช้เป็นม้วนๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะติดอยู่กับแผ่นฝ้าเลยนะคะ เป็นฉนวนกันความร้อนรุ่นใหม่พิเศษในการทำงานที่จะง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ด้วยความถนัดของแต่ละช่างนะคะ บางช่างเขาก็จะใช้มุงหลังคาโดยใช้ฉนวนแปะขึ้นไปในช่วงมุง แต่ว่าของเราใช้กับแผ่นฝ้านะคะ ก็เป็นเทคนิคในการทำงานที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ อันนี้แนะนำเรื่องพื้นนะคะ เราเทพื้นฟุตบาทรอบบริเวณบ้านเราซึ่งใช้งานมานานแล้วนะคะ ก็ทำทำการฉาบขัดมันลงฟองนะคะ ขัดหยาบลงฟองไว้เป็นฟุตบาทรอบบ้านเรา พอใช้ไปนานๆแล้วฟุตบาทก็เกิดการขึ้นราเป็นเชื้อรา แล้วก็เดินทำให้ลื่นได้นะคะ เราก็มาประยุกต์ใช้ปรับเปลี่ยนโดยใช้ปูนฉาบบางมาฉาบนะคะ ฉาบทับอีกทีหนึ่งขัดทำความสะอาดพื้นเก่าให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ปูนฉาบบางนะคะ มาฉาบอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉาบขัดมันเลยนะคะ แต่ว่าไม่มันมาก เขาเรียกว่าฉาบหน้าเม็ดนะคะ จะเดินนิ่มเท้ามากๆเลยนะคะ หลังจากฉาบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเอา เอาแว็กนะคะ หรือว่าเอาน้ำยานะคะ ทาเงา แต่ว่าไม่เงามากนะคะ กึ่งเงามาทาเคลือบเพื่อกันเชื้อราอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะ สร้างความสวยงามแล้วก็ดูใหม่ขึ้นนะคะ เขาเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีน้ำยานะคะ เคลือบลงเงานะคะ ก็สามารถที่จะทำให้พื้นที่บริเวณรอบบ้านหรือบริเวณฟุตบาทนะคะ รอบอุโบสถที่วัดวังหินแห่งนี้ ซึ่ง เอ่อก็มีทีมช่างนะคะ ได้ไปแก้ไขนะคะ พื้นที่ที่ใช้งานนานแล้ว แล้วก็ขึ้นรามาให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็เลยเอ่อขอแนะนำนะคะ ถ้าหากว่าเรามีฟุตบาทบ้านของเรานะคะ ที่เก่าแล้วแล้วขึ้นรานะคะ ก็ใช้เอ่อฉาบเรียบนะคะ แล้วก็ทาเคลือบเคลือบผิวแมตนะคะ สามารถที่จะสวยงามขึ้นมาได้นะคะ กลับมาจากวัดแล้วเราก็มาหน้างานของเรานะคะ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆ แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ในการที่เราประกอบนะคะ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียม แล้วก็มุ้งลวดนะคะ ในการทำงานนะคะ ช่างเขาก็จะประกอบอย่างเห็นมุ้งลวดนี่จะเป็นล้อนะคะล้อด้านล่างด้านบนที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นล้อลูกกลิ้งนะคะเวลาประกอบเข้าไปที่เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็คือจะเป็นตัวลูกล้ออันเนี้ยที่จะทำให้เลื่อน เลื่อนไปซ้ายไปขวาได้สะดวกนะคะแล้วก็จะมีแผ่นยางซิลิโคนยางนะคะอัดขอบข้างๆของมุ้งลวดเวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมาก็กันกระแทกได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือลูกล้อลูกล้อใต้มุ้งลวดนะคะ เวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมานานๆใช้งานนานๆนะคะเกิดการฝืดหรือหมุนไม่ไปอะไรไม่ไปเราก็จะเรียกช่างนะคะแต่ว่านะคะเราก็มีเทคนิคที่อย่างแม่นกน้อยบอกว่า เรื่องเล็กๆจุดเล็กๆแต่ว่าเรื่องใหญ่เพราะว่าเราก็จะเกิดความรำคาญแล้วก็เอ๊ะมันจะพังหรือเปล่า เคยเลื่อนลืดปื๊ดลูดปื๊ดลูดปื๊ดก็ลูดไม่ได้ติดติดขัดขัดกึกกึกกักกักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีเทคนิคมาบอกมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องมุ้งลวดและอลูมิเนียมอลูมิเนียมก็เหมือนกันนะคะขอบประตูวงกบหน้าต่างประตูนะคะอลูมิเนียมนั้นมีหลายเกรดนะคะเกรดดีเกรดกลางแล้วก็เกรดที่เขาผสมเหล็กเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เป็นสนิมได้ในการที่เราไปเลือกนะคะเราก็สามารถสอบถามเขาได้ว่ากี่มิลนะคะก็คือเอามิลหนาที่สุดนะคะดีที่สุดนะคะต้องถามร้านค้าให้ชัดเจนนะคะในการที่จะซื้อนะคะอุปกรณ์หรือว่ากรอบอลูมิเนียมมาทำประตูหน้าต่างนะคะก็ทำแล้วก็ทำให้มันดีนะคะเพราะว่านานไปมันจะได้ไม่เกิดสนิมอันนี้อย่างที่แม่นกน้อยเล่าให้ฟังว่าทำไม ประตู นะคะหน้าต่างเราทำไมเลื่อนไปเลื่อนมามันติดกึกกึกกักกักใช้ไปนานๆเกิดปัญหา เขาก็จะมีจุดเล็กๆนะคะซึ่งเราบางท่านนี่ไม่ทราบเลยนะคะจุดเล็กๆที่เป็นวงกลมๆอยู่ข้างขอบข้างล่างและขอบข้างบนนะคะเป็นปุ่มปุ่มที่หุ้มนะคะรูเล็กๆไว้นั่นคือเวลาประตูหน้าต่างเราเกิดปัญหาเราก็แกะปุ่มขาวๆเล็กๆที่รูที่ปิดรูไว้นะออกมาแล้วเราก็นำไขควงไปไขนะคะไปขันที่รูน็อตเพราะว่าน็อตเขาคลายเราหมุนไปหมุนมาบ่อยๆนะคะก็เกิดน็อตสกรูคลายออกมาเราก็แกะปุ่มพลาสติกกลมๆนะคะออกแล้วนำไขควงนั้นไปหมุนหมุนหมุน สกรูนั้นให้กลับตะปูเกลียวนะให้กลับเข้าไปนะคะในขอบ ของวงกบหน้าต่างนะคะของตรงนั้นนะคะอย่างที่ทำให้ดูไปสังเกตดูนะคะที่หน้าต่างของเราที่ประตูของเรานะคะเวลามีอาการตกหรือว่าเคลื่อน ไม่สะดวกนะคะเคยลูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วเขาก็ติดติดขัดขัดกึกกึกกักกักก็คือมีการตกนะคะมีการคลายของน็อตเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียกช่างมาหรือช่างเขาไม่ว่างนะคะหรือว่าเขาอาจจะไม่สะดวกมาอยู่ไกลนะคะเราก็สามารถที่จะ ใช้ด้วยมือของเราเองนะคะ ไปแกะปุ่มนั้นแล้วก็เอาไขควงไปไขหมุนเข้าเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดนะคะ ลูกล้อที่อย่างบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีการปิดเปิดฝืดไม่สะดวกเราก็ใช้ไขควงของเราหมุนกลับเข้าไป แม้กระทั่งผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ที่เขาไปล้างมุ้งลวดของเราเช็ดเหล็กดัดนะคะ เขาก็ถอดออกมาแล้วเขาก็หมุนเข้าไปนะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอันนี้เขารูนี้เขามีไว้ทำอะไรนะคะ ก็ไว้สำหรับหมุนเกลียว แล้วก็ซ่อมบำรุงเวลาที่หน้าต่างหรือบานหน้าต่างของเราไม่สะดวกนะคะ ติดติดขัดขัดก็สามารถที่จะทำด้วยตัวเราเองได้โดยไม่ต้องเรียกช่างนะคะ อันนี้เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าของเรานะคะ อันนี้แม่น้องน้อยก็แนะนำเรื่อง การใช้สุขภัณฑ์ด้วยเหมือนกันชักโครกนะคะ จะบอกอยู่เสมอว่าเวลาไปเลือกสุขภัณฑ์เลือกชักโครกนะคะ ก็จะดูตัวน็อต เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้ปุ่มข้าง คือมีหลายระบบ มีตัวกดน้ำปุ่มข้าง มีกดปุ่มบน ปุ่มเล็กปุ่มใหญ่นะคะ ปุ่มใหญ่ก็สำหรับเบา ปุ่ม ปุ่มใหญ่สำหรับถ่ายหนัก ปุ่มเล็กสำหรับเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีสองระบบนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเดือยที่กดลงน่ะ บางชนิดก็เป็นแบบแบน บางชนิดก็เป็นแบบกลมนะคะ แม่น้องน้อยก็จะพยายามเลือกที่แบบกลม กดเล่นมากๆ ลูกหลานไปกดเล่นเกิดอะไรมีการหักขึ้นมาเราก็สามารถ อันนี้ประยุกต์นะคะ มันไม่ใช่หักง่ายๆค่ะ ใช้ได้นาน แต่นานไปทุกอย่างมีการเปาะหักแตกได้นะคะ มีการสึกหรอได้ แล้วก็สามารถที่จะเหลาไม้กลมๆมาเสียบมาหมุนแทนได้นะคะ และที่สำคัญจะบอกเสมอว่าฝาที่ปิดถังน้ำกดชักโครกเนี่ยสำคัญมากๆเลยเรื่องใหญ่เลย เพราะว่า ลูกค้าบาง บางท่านไปเลือกเองนะคะ ฝาเนี่ยเขาจะไม่มีเดือยโผล่ขึ้นมาข้างๆ เวลาปิด แล้วเวลาเราไปนั่งพิงแล้วมันจะกึกกักกึกกักหรือจะร่วงแตกได้ฝาปิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกที่มีเดือยครอบ แล้วก็เวลาเราไปนั่งพิงแล้วมันไม่เกิดปัญหานะคะ ในการหลุดนะคะ ไปพิงผนังเราอดไม่ได้ เวลาเรานั่งชักโครกเราจะต้องพิงหลัง เพราะฉะนั้นฝาปิดบนก็จะต้องมีเดือยล็อกเข้าไว้ไม่ให้มันเคลื่อนกึกกึกกึกกันนะคะ นั่นคือเทคนิคเรื่องเล็กๆ แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของพวกเรานะคะ สำคัญมาก แล้วที่เมี่ยงน้อยเคยอธิบายให้ฟังว่าเราก่อสร้างบ้านแล้วก็ทำบันไดขึ้นสูง สามถึงห้า ขั้น แล้วเราก่อเทคานแล้วเราต้องทำรูระบายอากาศไว้นะคะ พอ พอเราทำรูระบายอากาศไว้แล้ว พอหลังจากเสร็จนั้น พอเราปูกระเบื้องนะคะ เราก็รูระบายอากาศที่เราเจาะไว้นะคะ เราก็นำตะแกรงนะคะ มา ปิดไว้นะคะ ในช่วงปูกระเบื้องก็จะได้สวยงามและดูดีด้วยนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าเป็นจุดเล็กๆแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ในการระบายอากาศนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ อย่างที่มาเล่าให้ฟังบางทีเราอาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าอันนี้เขามีไว้ทำอะไรเพื่ออะไร บางทีเราเป็นแม่บ้านนะคะ ทำความสะอาดหรือประตูหน้าต่างที่มีปัญหาเราก็สามารถที่จะแก้ไขของเราได้เอง อย่างที่แม่น้อยเคยเล่าให้ฟังแม้กระทั่งเปลี่ยนหลอดไฟที่ทำไมถึงใช้แบบนั้น เอ่อ สามารถที่จะมีตัวหมุนที่จะเปลี่ยนเองได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเคยมีข่าวที่ ปีนขึ้นไปบนเตียงแล้วก็เพื่อไปเปลี่ยนหลอดเองใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปแล้วร่วงตกลงมาเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขามีด้ามนะคะไปหมุนที่หลอดไฟแล้วก็เปลี่ยนเองโดยที่ไม่ต้องปีนป่าย เพราะฉะนั้นเทคนิคในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยนำมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับสหายทำได้ฟังว่าเรื่องบางเรื่องเราเป็นผู้หญิงก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้ด้วยตัวของเราเองแก้ไขงานเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ก็มาเล่าให้สหายธรรมแล้วก็สหายสายอากาศได้รับฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่แม่นกน้อยมาเอ่อเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ช่วยกดติดตามรับชมและก็รับฟังช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงกันมาโดยตลอดทุกวันเลยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ขอให้ เอ่อทุกท่านเลยนะคะ ได้รับ อานิสงส์ผลบุญที่แม่แม่นกน้อยไปทำมาทุกวันและทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้ผลบุญนั้นส่งไปถึง เอฟ ซี แล้วก็สหายสายธรรมสหายสายอากาศของแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็ง มีอายุวันโนสุขังพลังมีสตังค์กระเป๋าโตๆกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่นกน้อยต้องขออนุญาตนะคะกราบสวัสดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ